อากาศร้อนๆมันต้องแดกอะไรร้อนๆแน่นอนที่นี่คือร้านหมูปิ้งป้าสมรปิ้งกันท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาทุกอณู ใครจะแข่งวิ่งควายก็แข่งไปฉันจะทำธุรกิจ นอกจากหมูปิ้งร้อนๆแล้วก็ยังมีข้าวเหนียวร้อนๆไว้พร้อมบริการธิดารัตน์นั้นคือลูกค้าชั้นดีของป้าสมรในขณะที่นายคำสอนนั้นได้แต่นั่งเมียงมองพร้อมกับเก๊กมาดเท่ๆและไม่มีทางที่จะไปซื้อหมูปิ้งมานั่งกินให้เสียมาดตุ๊กตารูปหำมีพร้อมจำหน่ายให้คุณเป็นเจ้าของมีสีสวยงามให้เลือกตามความพอใจหาซื้อได้ที่ท้ายสนามพระอาจารย์วิโรธผู้โปรดปรานกีฬา extreme แน่นอนงานนี้ไม่มีทางที่ท่านจะพลาดง่ายๆท่านมายืน standby โดยที่ไม่ต้องรอให้ญาติโยมนั้นต้องเสียเวลานิมนต์ ในขณะที่การแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้นและภาพก็ออกมาในแบบ slow motion ทันใดนั้นเองลำเลนส์ของผม ก็เหลือบไปเห็นบุรุษคนหนึ่งที่ยืนตระหง่านอยู่บนป้ายหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก และแน่นอนเขาผู้นั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจอมพรานรพินไพรวัน เขามาหลบอยู่ที่นี่นี่เอง นึกว่าหายไปไหน เขายังคงตื่นตาตื่นใจกับการแข่งขันวิ่งควาย และไม่มีทีท่าว่าเขาจะเดินทางกลับหนองน้ำแห้งแต่อย่างใดกิตติศักดิ์นั้นเป็นช่างภาพและวันนี้เขาเพิ่งเดินทางออกมาจากป่าเขาพกพาความหิวมาอย่างเต็มที่แน่นอนเขามาถูกทางในที่สุดเขาก็ต้องกลายเป็นลูกค้าชั้นดีของหมูปิ้งป้าสมร แน่นอนเขารับเงินทอนเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะคว้าหมับไปที่ถุงข้าวเหนียวหมูปิ้ง และสำนักงานชั่วคราวในการติดต่อขอจองพื้นที่คือชัยภูมิที่ดีในการนั่งกระซวกข้าวเหนียวหมูปิ้งของเขาฮอฟกินซื้อหมวกให้กับภรรยาของเขาแน่นอนคุณค่าที่คุณคู่ควรต้องหมวกลายเสือดาวเท่านั้น ทั้งกางเกงและเสื้อตลอดจนกระเป๋า ทุกสิ่งทุกอย่างบนตัวของลีน่านั้นเต็มไปด้วยความโดดเด่นและเหมือนคนที่พร้อมที่จะเดินเข้าสู่เมืองในขณะที่ฮอฟกินนั้นการแต่งตัวของเขาเหมือนกำลังจะเดินเข้าป่าเพื่อไป hiking แต่พวกเขาก็เป็นคู่รักที่เข้ากันได้อย่างลงตัวและน่าอิจฉาเฮ้ย